ดอกแคหลายโพดหลายโพ ดอกแค ดอกแค ดอกแคต้นไม้กำลังออกดอกพุยุพิงิคือต้นผักหวาน เบิ่งอันต้นจานเพิ่นแตกหน่อดูพี่น้องค่ะ ต้นจานเพิ่นแตกหน่อคือต้นผักหวานนี่ล่ะ โอ้ย ช่วงนี้เด้แหม ทงไฮ่ทงนาถ้าอากาศเย็นสบาย เบิ่งวิวธรรมชาติก็สวยงาม ต้นไม้กำลังสิแตกใบตุมุติมิ อยู่ทงไฮ่ทงนา สวยงามขนาดพี่น้องค่ะ นี่แหละเพิ่นว่าธรรมชาติอันสวยงาม ธรรมชาติเนาะ แตกใบตุมุติมิ ค่ะ คุณน่ะ โอ้ย ธรรมชาติสวยงามคักๆแน่ๆเลย เห็นนกกาบินว่อน ต้นไม้ก็กำลังสิออก ต้นสักก็กำลังแตกใบ หลังจากที่ร่วงโรย ต้นไม้ร่วงโรยก็แตกใบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรสวยงาม อันใดสิสวยงามทอธรรมชาติ หม้องอื่นเพิ่นก็สิเฮ็ดอ้อยเบิดบัดนี้ เหลืออยู่บ้านยายฤทธิ์นี่แหละค่ะ บ้านยายฤทธิ์ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าล่ะ ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อุ้ย ธรรมชาติมื้อนี้ สวยงามคักแน่ เบิ่งคือจั่งอยู่ป่าหิมพานต์นี่ ป่าหิมพานต์ต้นไม้ซี่ซี่ขึ้นมา กำลังสิออกตอเปาะแตะแปะพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติบ้านเฮาก็จะแม่นงามเนาะค่ะเนาะ งามโพดงามโพ บักโมบักแตง งามคักงามแน่ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อที่รับชมจบยายฤทธิ์พามาชมความงามธรรมชาติสวยสดงดงามค่ะ เบิ่งลมพัด